สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างติ่งวิดีโอมาทำหน้าที่เป็นพิธีกร แล้วมาพูดถึงเรื่องอยู่เรื่องหนึ่ง ที่หลายๆคน ต้อง เขาเรียกว่าเป็นใช้ในชีวิตประจำวันเลย คือเรื่องของรถยนต์ คราวนี้รถยนต์มันมีมากขึ้น ทุกอย่างมีมากขึ้นในโลกนี้ทุกคนต้องใช้ ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งที่หลาย ๆ คนต้องใช้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ผมมาทำโครงการอะไร และมาคุยกับใคร มารู้จักกับอาจารย์ก่อนดีกว่า คืออาจารย์สุธีครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมเรียกชื่ออาจารย์ถูกนะครับ
ครับสุธีครับ
นะครับ คราวนี้เริ่มต้นเลยครับอาจารย์ในเรื่องของรถยนต์
ครับ
โครงการเนี่ยผมเห็นแค่ไอ้กระบอกเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าคืออะไร
อ๋อครับ
นะฮะแต่ยังไม่ให้ทุกคนรู้ แต่อยากถามอาอาจารย์ก่อนเกี่ยวเรื่องของรถยนต์
ครับ
อ่ารถยนต์เนี่ยมันมีระบบมากมายเบนซินดีเซลแก๊สทุกระบบเลย
ใช่ ครับ
นะแล้วจนในที่สุดวันหนึ่ง อาจารย์มาคิดค้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับ
มันริเริ่มมาได้อย่างไรครับอาจารย์
ครับคืออย่างนี้ครับคือเดิมทีเนี่ยผมเคยทำเรื่องไฮโดรเจน
ครับ
นะครับไฮโดรเจนเนี่ยทุกคนจะทราบดีอยู่แล้วว่าคือการแยกน้ำให้กลายเป็นไฮโดรเจนออกซิเจนโดยใช้กระแสไฟฟ้าหรือเรียกว่าระบบอิเล็กโทรไลซิสนะครับก็มาแยกน้ำให้กลายเป็นไฮโดรเจนออกซิเจน
อืม ครับ อ่า
อันนี้เสร็จแล้วมันก็เหมือนกับว่า เอาพลังงาน ไฟฟ้าไปแลกกับ แก๊สที่จะจะได้ก็คือไฮโดรเจนออกซิเจนเพราะฉะนั้นเอาพลังงานมาแลกพลังงาน
ครับ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้ว่ามันจะกำไรหรือขาดทุนยังไม่รู้ฮะพอเอาเข้ามารวมแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยก็อาจจะอาจจะกำไรหรือหรืออาจจะขาดทุนก็ได้มันก็ขึ้นอยู่ว่าผลิตได้มากหรือน้อย
อ๋อ อืม ครับ อืม
ทีนี้การผลิตเนี่ย ผลิตระบบไฮโดรเจนเนี่ย มันจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องน้ำน้ำไฮโดรเจนเนี่ย
ครับ
จะต้องใช้น้ำกลั่นน้ำบริสุทธิ์จริงๆนะครับ
อืม
ถ้าเป็นน้ำประปาหรืออะไรทั่วไปเนี่ยใช้ได้นะครับ
ครับ
แต่ ว่ามันจะเกิดเป็นตะกัน มันจะเกิดเป็นตะกันไปเกาะที่แผ่นธาตุ
อืมอืม
พอไปเกาะที่แผ่นธาตุแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าแผ่นธาตุก็เริ่มผลิต น้อยลงผลิตแก๊สน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนไม่ผลิต
อืมอืมอืม ครับ
หรือถ้าเกิดความร้อนต่อเนื่องกันนานๆระบบมันก็จะไม่ทำงาน
ครับ
มันก็กลายเป็นว่าพอผลิตแก๊สได้เยอะแผ่นธาตุก็สกปรกก็ผลิตได้น้อยลง
อืม อืม
มันก็กลายเป็นว่าต้องมาคอยดูแลทำความสะอาดแผ่นธาตุตลอด
อืม
มันก็เลยกลายเป็นไม่ไหวและเสร็จแล้วเนี่ยน้ำก็ต้องเป็นน้ำกลั่นถ้าน้ำกลั่นบางทีไม่มีก็ลำบาก
อืม
ถ้ามีเสร็จแล้วคุณก็ต้องใส่สารละลาย
ครับ
การที่ต้องใส่สารละลายลงไปเพราะว่า ไฟฟ้าไม่สามารถวิ่งได้ในน้ำบริสุทธิ์
ครับ
นะครับ เลยต้องใส่สารละลายลงไปเพื่อให้เป็นสะพานไฟ นะครับพอเป็นสะพานไฟมันก็มันก็เลยเกิดเกิดปฏิกิริยาเขาเรียกว่าระบบอิเล็กโทรไลซิสคือแยกแยกแยกน้ำให้กลายเป็นไฮโดรเจนออกซิเจน
อ่า อ่า
คราวนี้มันก็เลยวนมาที่ว่าพอมันได้ไปแล้วเนี่ยมันก็ไฮโดรเจนเนี่ยมันโอเคมันจะไม่เป็นสนิม
อืมอืม
แต่ออกซิเจนเนี่ยพอไปเกาะที่แผ่นธาตุแล้วเนี่ย
ครับ
บางทีเนี่ยแผ่นธาตุโดนไปนานๆ มันก็จะเกิดการออกซิเดชัน
อ๋อ
นะครับมันก็คือจะเป็นสนิม
อืม
พอเป็นสนิมพอเป็นสนิมเนี่ยแม้กระทั่งเราใช้ เราใช้เป็นสแตนเลสนะสแตนเลสสามศูนย์สี่ มันก็ยังเป็นสนิมมันก็ยังไปเกาะมันจะต้องใช้อย่างน้อยต้องเป็น
อืม
สามหนึ่งหก แอล
ครับ
นะครับสแตนเลส สามหนึ่งหก แอล ซึ่งมันก็แพงมาก แต่มันก็ยังมีมีตะกัน
แต่ก็ยังมีเหมือนกันนะฮะอืม
ยังมีตะกันเพราะนั้นพอนานๆแล้วก็กลายเป็นว่าระบบแผ่นธาตุเนี่ยมันก็เริ่มตันเริ่มตันเริ่มตันเนี่ยครับคราวนี้ก็กลายเป็นว่า
ครับ
ศูนย์ติดตั้งให้กับทางลูกค้าลูกค้าไปปั๊บเดียวน้ำแดงอีกแล้วผลิตได้น้อยลงแล้วก็กลับมาที่ศูนย์พอมาที่ศูนย์ศูนย์ก็ต้องครั้งแรกก็ดูแลดีก็ก็ต้องมาทำแต่ทำวันเว้นวันทำมันคือมันต้องดูแลอยู่เรื่อยกันเลยเป็นกลายเป็นว่าไม่ดูแลไม่จบไม่จบไม่สิ้นในเรื่องของไฮโดรเจนเนี่ย
อืม อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าโอ้ถ้าอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว
มันไม่คุ้มแล้วอย่างงี้
ไม่คุ้มแล้วทำยังไงที่ติดตั้งแล้วไม่ต้องดูแล
อืม
ก็เลยมาคิดว่าเอ้ย อ่า ถึงระบบระบบไอเสียนะครับคราวนี้ระบบของผมคราวนี้เริ่มมาถึงระบบของผมเลยนะอันนี้ก็กลายเป็นระบบของผมนี่ก็คือ
อ่า ครับ
อุปกรณ์ แยกโมเลกุลมันมันจะฟังมันจะเป็นทางการหน่อยแยกโมเลกุลแล้วเรียงโมเลกุล
ครับ อืม
เพื่อผลิต เชื้อเพลิง
อืม
นะครับเชื้อเพลิงผลิตเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงที่ได้ก็คือเอาไอเสียมาแล้วเราสามารถผลิตเป็นไฮโดรคาร์บอนมาเป็นมีเทนมีเทนนี่คุณก็รู้ว่าไอ
ครับ
ซี เอช สี่ เนี่ยหรือว่าหรือว่าแก๊สไอมีเทนหรือว่า เอ็น จี วี คือมีเทน
เดี๋ยวผมถามอาจารย์นิดนึงก่อน ที่ที่ผมฟังอาจารย์มาเนี่ยคืออาจารย์มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้โดยตรงอาจารย์ทำจบเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ผมวิทยาศาสตร์ครับ
ฟิสิกส์อะไรพวกวิทยาศาสตร์โดยตรงอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงได้รู้เพราะผมมองว่าแปลกหลายคนไม่ไม่น่าเชื่ออยู่แล้วเอ้ยจู่ๆจะเอาเรื่องของไอเสียเนี่ย
ครับ ฮะ
มาผลิตเป็นก๊าซได้ยังไง
ครับ
มัน
ฮะ
ผมเองเนี่ยถ้าผมไม่ค่อยได้รู้เรื่องรถยนต์ผมคิดโอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันจะเป็นไปได้ไงไอเสีย
ฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ใช่ครับคราวนี้เราก็เลยบอกว่าไอเสียเนี่ยไออย่างเอาสองระบบแล้วกันถ้าเป็นระบบไฮโดรเจนเนี่ย
อ่า ครับ อ่า
คือเอาพลังงานแลกพลังงาน
อืมอ่า
นะครับ ไฮโดรเจนมันก็ใช้ได้นะมันก็สามารถผลิตได้จริงๆนะครับไฮโดรเจนเนี่ยแต่ไอแต่ระบบไอเสียเนี่ย
ครับ อืม ครับ
นะครับของเราเนี่ยก็คือไอเสียเนี่ย ทุกคันเนี่ยระบบเครื่องยนต์สันดาปภายในทุกชนิดเนี่ย
ครับ
มีไอเสีย
อ่า
เพราะฉะนั้นเราเอาไอเสียเนี่ยมาเป็นตัวผลิตไฮโดรเจนออกซิเจนได้
อืม
โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
อืม
โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเราสามารถผลิตไฮโดรเจนออกซิเจนได้
ครับ
พอที่มันได้เป็นมีเทนเนี่ยมันจะต้องได้ไฮโดรเจนก่อนนะ
ครับ
ถ้าไม่ได้ไฮโดรเจนก่อนมันก็ไม่เกิดมีเทน
อืม
นะครับ เราก็เลยทำระบบ อุปกรณ์ตัวนี้คืออุปกรณ์แยกโมเลกุลและเรียงโมเลกุลเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ย
อ๋อ
นะครับ ซึ่งเราได้ขอจดสิทธิบัตรไว้แล้วนะครับตัวนี้นะครับเราขอจดไปทั่วโลกด้วย
ครับ ทั่วโลกแล้วอืม
ทั่วโลกครับ นะครับ
ผมดูเนี่ยผมถ้าผมมองผมไม่นะเอ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอเอ้ยแค่เนี้ยมันจะไม่ได้แต่ผมไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์แต่วิทยาศาสตร์เขาต้องรู้มีวิธีการ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับอ่าฮะฮะ ฮะอันนี้อันนี้นี่แหละคือข้อถือสิทธิ์ของผมนะครับ
อ่า
ว่า เราผลิตเชื้อเพลิงได้อย่างไร
ครับ
นะครับ
อืม
ตัวนี้สามารถผลิตไฮโดรเจนออกซิเจนอย่างเดียวก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเราเอาไอเสียมาร่วมด้วย นะครับเอาไปเป็นเอาเอาไปเป็นเป็น
อืม
product ของมันเลยอ่ะนะฮะเป็นเป็น
อ่าอ่าครับ
มันก็จะได้เป็นมีเทนหรือเป็นไฮโดรคาร์บอนตัวอื่น
อืม อ่า
เนี่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยอุปกรณ์ของเราคือตัวอุปกรณ์ผลิตเชื้อเพลิงนะครับไม่ใช่อุปกรณ์ประหยัดน้ำมันนะครับ
อ่าอ่า
แต่ในเมื่อคุณมี อุปกรณ์ที่สามารถผลิตเชื้อเพลิงได้เองแล้วเนี่ย มันจะไม่ประหยัดเหรอครับ
เออใช่เนาะ
มันก็ต้องประหยัด ประหยัดมากกับน้อยถูกไหมครับ
ครับ
เพราะนั้น ทั่วๆไปแล้วเนี่ยถ้าคุณประหยัดได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าอุปกรณ์ตัวนั้นเป็นอุปกรณ์ประหยัด ก็โอเคมันได้มันได้ในระดับหนึ่ง
อืม ครับ
การที่จะทำให้ให้เชื้อเพลิง สามารถเผาไหม้สมบูรณ์เนี่ยมันก็ช่วยให้ประหยัดได้
ครับ
จะด้วยเอาเอาอากาศไปเพิ่มออกซิเจนไปเพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นก็ช่วยให้ให้ประหยัดได้ในระดับหนึ่ง
อืม ครับ
แต่อุปกรณ์เราเนี่ยมันผลิตเชื้อเพลิงพอผลิตเชื้อเพลิงได้เยอะ เชื้อเพลิงหลัก เชื้อเพลิงหลักมันก็จ่ายน้อยลงนะครับด้วยระบบกลไกของของรถยนต์นะครับซึ่งถ้าเป็นเบนซินเขาก็จะมีออกซิเจนเซนเซอร์
อ่า ครับ ครับ
พอเชื้อเพลิงเข้าไปหนาปั๊บ นะค่าออกซิเจนมันก็จะน้อย
อืม
ออกซิเจนมันก็อ่านว่าออกซิเจนอ่าออกซิเจนน้อยแสดงว่าเชื้อเพลิงคุณหนาเขาก็จะลดการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหลักลง
นั่นนะอ่ะ อ๋อ
นะครับ มันก็ทำให้ลด จ่ายน้ำมันน้อยลง นะครับ
อืม
ในขณะที่ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยทำให้ รถยนต์เนี่ย เขาเรียกว่าเชื้อเพลิงหนาขึ้นพอเชื้อเพลิงหนาขึ้นเนี่ยก็หมายความว่าเครื่องยนต์ก็ไม่ร้อน
อืม ครับ
ถ้าเชื้อเพลิงบางเครื่องยนต์จะร้อนนะครับ
อืมอืม
นะครับอันนี้
เป็นเป็นเพราะอะไรเพราะอะไร
เอ่ออันนี้อันนี้เนี่ยถ้าไปถามช่างแก๊สจะรู้เลยว่า
ช่วงมาก ครับ
การที่เขาตั้งตั้งไอ้ทำแก๊สเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าถ้าจูนให้บางเขาเรียกว่าลีน
ครับ
เครื่องยนต์จะร้อน
อืม
เครื่องยนต์จะร้อนแต่ถ้าเขาจูนให้เป็น rich คือหนาเครื่องยนต์จะ
หนา
เย็นลง
เดี๋ยวเลยอืม
เนี่ย พออุปกรณ์เราไปเนี่ยของเราเป็นอุปกรณ์ผลิตแก๊สนะครับเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยพอไปร่วมปั๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าจากเชื้อเพลิงที่เขาเคยจ่ายพอตัวนี้เข้าไปร่วมปั๊บมันก็กลายเป็นจ่ายเอ้ยเชื้อเพลิงก็หนาขึ้นพอหนาขึ้นครับมันก็กลายได้พละพละกำลังที่ดีขึ้นเพราะตัวนี้เรามีไฮโดรคาร์บอน
อืม
มีมีเทนแถมยังมีไฮโดรเจนออกซิเจนด้วย
ครับ
เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณได้เชื้อเพลิงเยอะและมีออกซิเจนเยอะด้วยเพราะนั้นคุณถึงขับแบบกำลังดีขึ้นแรงม้าแรงบิดก็ดีขึ้น
อืม อืม
ก็กลายเป็นว่าแตะคันเร่งน้อยลง
อ๋อก็เท่ากับเอ่ออันเนี้ยมันเหมือนเป็นพลังงานทางเลือกที่เราอ่าแปลง
เราแปลงจากของเสีย
ทุกอย่างแปลงจากไอเสียของเสียเอามาเป็นของดีกลับมาใช้ร่วมกับซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลักอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เอาเข้าไปใช้กับเครื่องยนต์สันดาปภายในทุกชนิด
อืม
คุณจะเป็นเบนซิน
อ่ะ
กับแก๊สหรือจะเป็นแก๊ส
แก๊สอ่า
แอล พี จี กับแก๊สหรือจะเป็น เอ็น จี วี กับตัวมันเอง เอ็นจีวีหรือจะเอาเป็นน้ำมันเตา
กับตัวนี้อ๋อครับ อ่า
นะครับได้หมดจะเป็นเชื้อเพลิงชนิดไหนก็ได้หมดที่เกิดจากการสันดาปภายใน
อืม
พอสันดาปภายในมันก็จะเกิดไอเสีย
ครับ
พอไอเสียแล้วเนี่ยมันก็เข้าสู่กระบวนการกับมารีไซเคิล ไอเสียเนี่ยบางทีมันที่มันที่มันเผาไหม้ไม่สมบูรณ์หรือมีเขม่าเนี่ย
ครับ
มันจะโดนบำบัดโดยถัง reactor นี้
อืมอันนี้ถังของมัน
ซึ่งใช้น้ำใช่ครับเพราะนั้นกลายเป็นว่า
ครับ อืม
มันเป็นการลดมลพิษไอตัวนี้มันก็เปรียบเหมือนเนี่ยเป็นตัว catalytic converter ตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับทำหน้าที่บำบัด
อืม บำบัดอ่า
ค่าไอเสีย ซี โอ หรือว่าเขม่าก็คือ ซี โอ
ครับ
ให้ ให้ให้เป็นให้ไม่มีออกไปเลยนะครับแล้วมันกลายไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับเราด้วย
อ๋อ
นะครับจะ ซี โอ ทูหรือหรือหรือ
ครับ
ซี โอ นะครับมันก็กลับมาเป็นเชื้อเพลิงให้กับเรา
อืม
แล้วก็เอาเอากลับมาใช้
ใช่
กลับมาใช้เป็นเป็นเชื้อเพลิงเลย
ครับผมอาจารย์ ในเวลาในการที่คิดค้นผมเชื่อว่าอาจารย์ต้องมีเวลาในการคิดค้นใช้เวลานานขนาดไหน
ครับ โอ้ โอ้ครับ ตัวนี้นี่พูดได้เลยว่าเอ่อถึงวันนี้เนี่ยสิบประมาณสิบสอง สิบสามปีครับ
พูดอาจารย์ยังไม่เคยย่อท้อนะสิบกว่าปี
ใช่ครับ
จนตอนนี้อาประสบพูดถึงการประสบความสำเร็จเลยประชาชนหลายคนทั่วประเทศเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขาอยากจับตามองแล้วว่า
ครับ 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 ครับ
ตอนนี้ประสบความสำเร็จประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เอ่อผมว่านะ ผมว่าตอนนี้ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือใช้งานได้จริงๆเลยเนี่ยโดยที่ไม่ต้องดูแล
ได้จริง ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องพอใช้ได้แล้วเดี๋ยวต้องคอยดูแลนู่นเดี๋ยว ต้องมาคอยดูน้ำต้องมาคอยดู ระดับทุกอย่าง
ครับ
ทุกวันนี้ไม่ต้องดูแลเลย
อืม
ถ้าน้ำขาด เซ็นเซอร์มันจะบอกมันก็จะเติมน้ำเข้ามาเองถ้าเกินมันก็จะ drain ออกเองมันก็จะมีสำหรับให้
อ๋อ
drain ออกมา
อ๋อ
มันจะรักษาระดับได้ตลอดแล้วก็เรามีทุกวันนี้เรามีเซ็นเซอร์มีเทน
อ่า
อ่ะเรารู้ได้ไงว่ามันเป็นแก๊สมีเทน
เอามาดูละเออ ครับ
เพราะวันนี้เรามีเซ็นเซอร์มีเทนเซ็นเซอร์มีเทนเนี่ยก็มาวัดปั๊บเนี่ยพอเป็นแก๊สขึ้นมาปั๊บเนี่ย
อืม
แล้วก็ดูว่าอ๋อวันนี้เนี่ยเราได้ค่าเซ็นเซอร์เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับค่ามีเทนกี่เปอร์เซ็นต์เราก็จะควบคุมดูแลระดับความเป็นมีเทนของมันได้ที่จะเอาไปเป็นพลังงานได้เท่าไหร่ดีที่สุดของมันเอง
อ่า ครับ อืม
นะครับ
อ๋อ
สิบกว่าปีสิบกว่าปีนี้ก็มาเรียกว่าก็ คลุกอยู่กับพลังงานตัวนี้แหละครับ
ผมเห็นแล้วหลายๆคนแม้กระทั่งช่างเนี่ยหัวกะทิทั้งนั้นอู่แต่ละอู่นี่เอาหัวกะทิเนี่ยมาลุมหัวกันเลยผมเก็บภาพท่านเห็นภาพที่ผมอินเสิร์ตอยู่เนี่ยจะเห็นโอ้โหทุกคนแบบ ตั้งใจดูตัวนู้นตัวนี้หมดเลยในอนาคตเนี่ยอาจารย์คิดว่าจะพัฒนาสมมติอย่างตัวตัวหนึ่งไปใส่ในรถรถยนต์เนี่ยมันดูแบบเทอะทะใหญ่อาจารย์คิดจะพัฒนาให้มันเล็กลงอะไรอยู่ไหม
ครับ ครับ มีครับอ่ามีครับแล้วนั่นก็คือระบบที่เราเตรียมพัฒนาแต่ตอนนี้เนี่ยเวอร์ชั่นที่หนึ่งเนี่ยมันนิ่งแล้วมันสามารถทำเป็นทำทำเป็นเนี่ยเป็นพาณิชย์ได้แล้วแล้วก็ไม่ต้องมาดูแลแล้ว
อืม อ่ะ อืม ครับ
ทำตรงนี้ไปเราต้องพัฒนาทุกอย่างมันพัฒนาต่อไปเนื่องไปเรื่อยๆแหละครับ
อืม
มันสามารถต่อเนื่องไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้ผมพูดได้ว่าผมผลิตแก๊สเนี่ยได้มากจริงๆแต่ทั้งนี้เนี่ยที่เราได้แก๊สมาก็จริงนะครับ
ครับ ครับ
สำคัญคือคนที่จะเอานำไปใช้ คือศูนย์ครับ
อืม
ศูนย์ต้องมีความรู้นะครับวันนี้ถ้าลำพังผมคนเดียวเนี่ยผมผลิตได้แต่แก๊สอย่างเดียว
อ่าครับ
ผลิตแต่แก๊สอย่างเดียวเอาไปทำอะไร
อ่า
ถ้าไม่มีศูนย์ติดตั้งที่เก่งๆนะถ้าไม่มีอาจารย์แต่ละอาจารย์เนี่ยที่ที่มีประสบการณ์สูงๆเนี่ย
อ่า ครับ อืม
มาช่วยเป็นที่ปรึกษามาแนะนำผม
ครับ
ไม่มีไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับครับพอเราผลิตแก๊สได้เยอะคราวนี้ทั้งทั้งอาจารย์เพลินที่อาจารย์ประภาสอย่างเงี้ย
สำเร็จแน่อืม อืม อืม
เขาก็เข้ามาเข้ามาช่วยว่าเออตัวนี้มันต้องวิธีนำไปใช้กับกับรถยนต์ผมไม่ได้ช่างยนต์
อืม ครับ
นะครับ ผมเป็นนักประดิษฐ์
อ่า นักประดิษฐ์อืม
นะครับผมเป็นนักประดิษฐ์เพราะนั้นความรู้เราในเรื่องเครื่องยนต์เราน้อย ได้ทีมอาจารย์
ครับ
ที่มีประสบการณ์ล้นเหลือ สามถึงสี่สิบ ปีแต่ละคนเขาก็เข้ามาช่วยแล้วก็ช่วยพัฒนาจนวันนี้เนี่ย
อืม
จะจะเรียกว่าถ้าประสบความสำเร็จตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ผมคนเดียวครับ
ครับ
ถ้าไม่มีทีม <laughs> ไม่มีทีมงาน ช่างช่างใหญ่ช่างเพลินหรืออาจารย์ประภาสเนี่ย
ที่ช่างอ่าหัวหัวทั้งนั้นเลยอ่า
หรือทีมอาจารย์ของประภาสเนี่ย ไม่มีทางสำเร็จครับ
ครับ
พูดได้เลยไม่สำเร็จครับ
ครับอ่ะคราวนี้หลายคนบอกอยากรู้แล้ว ผมเห็นรถอยู่คันผมก็ไม่น่าเชื่อนะปกติแล้วคนบอกว่าโอ๊ยไม่น่าจะเป็นรถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้อันนี้เราเราบอกกันได้
ครับ ครับครับ
รุ่นแรกที่อาจารย์ไปติดตั้งอุปกรณ์รถ
เอ่อผมติดเนี่ย ครั้งแรกสุดเลยก็ติดรถตัวเอง ซี อาร์ วี
อ่ะ
ซี อาร์ วี G เอ่อ ซี วีจี
ครับ
สอง เนี่ยซึ่งเป็นรถที่กินน้ำมันมาก
อืม
กินน้ำมันมากจริงๆห้าหกโลลิตรหกเจ็ดโลลิตร
ครับ โอ้ห้ากิโลลิตรเอาแค่ประมาณห้ากิโลลิตรนี่เราก็ตายแล้วถ้าขับไปไหนแป๊บเดียวหมดแล้วลิตรหนึ่ง
อ่า ใช่ใช่เพราะมันขับสี่ไงครับเครื่องของพันขับสี่
ครับอืม อืม
ก็เริ่มต้นคันนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เอ่อเราก็ test ทั้งทั้งเบนทั้งเบนซินทั้งดีเซลติดหมดไปติดในเรือก็ไปติดไปติดในเจเน
อืม
generator เนี่ยเครื่องผลิตไฟฟ้า
ครับอ่า ครับ
ในเรือดิเอเมอรัลก็ไปติด
อืม
คือไปติดมาหมดเลยจนเขาจนเจ้าของเขาไม่เชื่อเลยว่าเฮ้ยมันทำไมมันประหยัดได้ขนาดนี้
อืม อ่า
อ่า
อืมนี่ก็คือเราเราติดไปหมดแล้วทุกอย่าง
เคยไปทั้ง ที บี ไอ ก็ไปครับ ทีบีไอ
โอเค
ก็เข้าไปร่วมไปร่วม test กับเขามาแล้วไปอยู่กับเขาเป็นอาทิตย์เลย
ครับ อ่ะโครงการนี้ผมบอกเลยว่าอาจารย์ต้องคิดเหมือนผมคิดเหมือนทุกคนด้วย
ครับ
เรื่องของไอเสียเรื่องของลดโลกร้อน
ครับ ครับ อันนี้ได้เลยครับหนึ่ง
ใช่ไหม
วันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยต้องการลดโลกร้อนอย่างอีลอน มัสก์เนี่ย เขาให้เลยนะหนึ่งร้อยล้านเหรียญหรือสามพัน
อืม
ล้านบาท
ครับ
สำหรับคนที่ช่วยเอาไอเสียก็คือ ซี โอ ทู เนี่ยไปบำบัดนะครับแต่การที่บำบัดเนี่ยทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ทั่วๆไปเขาก็ทำกัน
ครับ อืม อืม
โดยที่ว่าเขาเอาเครื่องไปไปไปดักจับ ไอเสียก็คือ
ไอเสีย
ซี โอ ทู
ครับ
ที่ทำให้โลกร้อนเนี่ยนะครับ
ครับ
เอามาแล้วก็มาแล้วก็มามามาจับไว้แล้วก็เอาไป เขาเรียกว่าไปบำบัดนะครับก็คือมามามาทำเป็นของเหลว
อืม ครับ
นะครับหรือไปเป็นของแข็งนะครับแต่มันก็คือ
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนกับ ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะครับคือเยอะๆเยอะแต่คราวนี้เราไม่คิดอย่างนี้ก็ว่า
แต่แต่อ๋อ ใช่ อืม
เครื่องยนต์รถยนต์ทุกชนิดเนี่ยมันขับมันมันขับปั๊บไอเสียออกมา
อ่ะ
เสร็จแล้วไอตัวนี้ก็คือตัวก่อมลพิษใช่ไหมครับที่ทุกวันนี้เขาถึงไปทำรถไฟฟ้า
ครับ อ่าอืมอืมอืม
ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ทำไมเราไม่บำบัดตั้งแต่เริ่มต้นเลยล่ะพอไอเสียออกมาปั๊บจับมันไปกลับมาเป็นเชื้อเพลิงเลย
อ่า
วน วนเพราะนั้นไอเสียที่ออกมาเนี่ย มันก็จะไม่มีควันดำใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แล้วมันก็จะเผาไหม้สมบูรณ์นะครับแล้วก็จะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาน้อย
อืม
กว่าปกติอีกเยอะเลย
ครับแทนที่หลายๆคนบอกว่าถ้าควันเสียออกไปแล้วไปไล่เหมือนแบบขี่ช้างจับตั๊กแตนที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันคงจับไม่หมดหรอกแต่อันนี้คืออุปกรณ์นี่จับเลยตั้งแต่ปลายท่อออกปุ๊บไปเลยแล้ววนเข้าไปใช้เลย
ครับ ใช่ จับตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่เริ่มเลยครับจับปั๊บเนี่ยเราไม่ได้บำบัดอย่างเดียว
อ่า
เราจับมันไปกลับมาเป็นรีไซเคิลมาเป็นพลังงาน
อะไรฮะรอบหนึ่งด้วย
นะครับมาเป็นแล้วก็ใช้กับกับเครื่องยนต์ตัวเดิมได้เลยก็วนไปได้เลย
โอ้โหอันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลยวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ทีหลายๆเรื่องอาจารย์มีอะไรที่จะฝากไว้ไหมครับว่าในอนาคตเรื่องของอุปกรณ์เราจะพัฒนาและเราจะติดตั้งได้ที่ไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับก็ในอนาคตเนี่ยเราจะมีศูนย์นะครับ
ครับ
คือเราจะมีศูนย์ทั่วประเทศนะครับเพราะว่า
อืม
ผู้ที่ลูกค้าที่มามาติดตั้งเนี่ย ต้องได้รับการดูแลเพราะนั้นไม่ต้องมาหาว่าเราอยู่จังหวัดนี้มันอยู่นี่คุณอยู่ทุกจังหวัดคุณจะมีเราจะมีศูนย์ทุกจังหวัด
ครับ อ่า
นะครับแล้วคุณก็ไปดูแลกันแต่ละจังหวัดเองแต่ว่าลูกค้าที่ติดตั้งไปแล้วก็สามารถไป จังหวัดไหนก็ก็สามารถดูแลได้เพราะนั้นทุกคนเราจะมีการอบรมนะครับโดยทีมงานของช่างเพลินกับทางอาจารย์ประภาสนะครับเขาจะเป็นคนดูแล
จังหวัดนั้นได้ ครับ อ่า ผมเห็นมีช่างเพลินอาจารย์ประภาสช่างมิตรช่างน้อย
แล้วมีอาจารย์มิตร นะ
มีน้อยเล็กน้อยใหญ่โอ้มีโอ้โหหลายช่างเลย
ช่างน้อย ใช่ครับ คือคือจะต้องมาต้องมาอบรมก่อนครับ
ครับ
เพราะว่ามันไม่เคยมีมาในโลกเพราะฉะนั้น ต้องมาอบรมวิธีการใช้ก่อน
ครับ
นะครับว่าใช้ยังไงติดตั้งยังไงถึงแบบไหนถึงจะได้ผลดีที่สุดนะครับ
ครับ ใช่อืมครับวันนี้ผมอยากให้ทางหน่วยงานราชการหรือหลายๆคนที่ได้เห็นคลิปคลิปนี้แล้วนะครับอยากให้ช่วยกันพัฒนาฝีมือคนไทยคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกคิดจะทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จรวมหัวกันขนาดไหนจะผิดถูกมันต้องมีข้อเขาเรียกว่า สุดยอดของมันมันต้องสำเร็จให้ได้สักวันหนึ่งมันอาจจะไม่สำเร็จวันนี้วันหน้ามันต้องมีการสำเร็จ
ครับ ครับ
อยากให้หน่วยงานเนี่ยช่วยกันดูแลแล้วก็ช่วยกัน เขาเรียกว่าพัฒนาแล้วต่อยอดให้กับกลุ่มช่างกลุ่มกลุ่มนี้ให้มี ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วใช้กันทั่วประเทศแล้วทั่วโลกได้ด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สุธีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ ครับอันนี้เดี๋ยวอันนี้ขอฝากว่าอันอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยครับนวัตกรรมตัวนี้นะฮะต้องเรียกว่านวัตกรรมตัวนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อเราใช้ชื่อว่า Syntec
ซินเทค
นะครับเพราะนั้นมันจะมีศูนย์
ครับ
Syntec ทั่วประเทศนะครับ
อืม
โดยกลุ่มโดยกลุ่มผู้บุกเบิกก็คือทางอาจารย์ประเพลินอาจารย์เพลินนะกับทีมอาจารย์ประภาสนะแล้วก็อาจารย์อาจารย์น้อยอาจารย์มิตร
ครับ ครับอืม อาจารย์อาจารย์นิดอ่าหลายๆคนเลย
นะครับในกลุ่มใหญ่ของของของทีมทีมของอาจารย์ทั้งทีมเนี่ย ของอาจารย์ประภาสเนี่ย
ครับ
เขาก็จะเป็นคนคอยดูแลทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ให้กับศูนย์แต่ละแต่ละศูนย์เข้ามาอบรมถ้าคุณไปถ้ามีถ้ามันถ้าถ้ามีปัญหาหรืออะไรเนี่ย
อืม ครับ
ทีมนี้จะเป็นทีมพี่เลี้ยง
อืม
จะเข้าไปช่วยให้เขาเก่งเหมือนกับทีมนี้เลย
อ่ะแล้วเบอร์โทรให้เขาติดต่ออาจารย์ได้โดยตรงไหมหรือว่าเราจะใช้เบอร์เบอร์ใคร
เขา ใช้เบอร์กลางครับคราวนี้เดี๋ยวมันจะเป็นเบอร์ของ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอแล้วกัน
ถ้ายังไงฮะครับ
นะครับ
ครับให้ให้ให้คุยกับทางทางอาจารย์ประภาสเอา
ครับอาจารย์นิดหนึ่งท้ายสุดและหลายคนสนใจอุปกรณ์ตัวนี้ผมเชื่อมั่นเลยบางคนบอกเอ้ยฉันใช้รถผมถามรวมๆเลยกันรถทุกชนิดที่เป็นเครื่องยนต์
นะครับ ครับ สันดาปภายใน
ที่เราขับโดยอาจารย์ใช้ได้หมดไหม
ใช้ได้หมดครับรถทุกชนิดทุกรุ่น
ทุกรุ่น อืม
มีไอเสียไหมล่ะ
โอ้เอาง่ายๆ
อ่าถ้ามีไอเสียก็
ออกมาเลยมีไอเสียอย่างเดียว
อ่าถ้ามีไอเสียก็มันก็คือกลับมาเป็นพลังงานให้เรา
โอ้โห
เพราะนั้นคุณก็เอาไปใช้ก็วนใช้วนใช้
ครับ แต่ผมเสียดายมากเลยผมมีจักรยานผมเลยทำไม่ได้ต้องขออภัยเพราะจักรยานผมไม่มีไอเสียครับมีแต่เหงื่ออย่างเดียวนะอาจารย์วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สุธี
น่าเนี่ยโอเค ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับนะครับ